นี่คือรถที่ใช้งานดีมากๆนะครับ ขับในเมืองท่องเที่ยวนะครับ ขึ้นภูเขาสูงๆได้หมด สภาพภายนอกภายในบอกเลยว่าสมบูรณ์มากๆ เพราะว่าคันนี้วิ่งมาแค่ หกหมื่น โล คันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนเพียงแค่ หกพัน ไม่ถึง หกพันหนึ่งร้อย นะครับ สภาพสวยผ่อนน้อยผ่อนเบาๆ ฟรีดาวน์นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบ ผมบอกเลยว่านี่คือรถที่คุ้มค่ามากๆ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ผมมีรถหนึ่งคันมานำเสนอนะครับ บอกเลยว่านี่คือรถที่ไม่ควรมองข้ามเลยกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว Entry รถปี สองพันยี่สิบ คันนี้เลขไมล์วิ่งมาน้อยมากนะครับ เพียงแค่ หกหมื่นแปดพัน โลนะครับ รถคันนี้นะครับบอกเลยว่าขับในเมืองไปทำงาน ขับไปเรียนมหาลัยนะครับ หรือว่าจะขับท่องเที่ยวทางไกล ขึ้นเขาภูทับเบิกเขาค้อดอยอินทนนท์ขึ้นได้หมดเลย นี่คือรถที่บอกเลยว่า คุณจะจ่ายค่างวดจ่ายค่าตัวนะครับ คุ้มทุกบาททุกสตางค์นะครับ ได้แบรนด์หลักอย่างโตโยต้าด้วยนะครับ คันนี้สภาพสวยสมบูรณ์มากๆเลยนะ อยากจะพามาดูกันแต่ก่อนจะไปดู ผมฝากกดติดตามนะครับ รถสวยๆผมมีให้ดูทุกวันเลยนะครับ และผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ รวมถึงสามารถกดแชร์คลิปนี้นะครับ ให้คนที่คุณรักนะครับ ที่จะนั่งรถคันนี้ไปด้วยกันกับคุณ ดูรถคันนี้ไปด้วยกันได้เลยนะครับผม ก่อนอื่นนะ ผมจะพาไปดูข้างนอกข้างในโครงสร้างห้องเครื่องแบบว่าฟูๆเลยนะ ข้างหน้าคันนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับ จะเห็นเลยว่ารถสภาพเดิมๆสวยมากนะ โคมไฟเขาใสมาก ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยเหลืองเลยนะครับผม ส่วนกระจังหน้านะครับ จะได้เป็นดีไซน์แบบนี้นะ เป็นตัว V นะครับ โลโก้โตโยต้าเป็นแบบโครเมียมเงาๆนี่เลยนะครับ ตัวรถเป็นสีเงินนะครับ หรือบางคนเรียกสีเทา คือในเล่มเนี่ยเขาจะเรียกเป็นสีเทานะ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นเงินแบบแบบเมื่อก่อนแล้วนะครับ เขามีเฉดเป็นแบบอมเทาขึ้นมานะครับผม แม็กนะจะได้คันนี้คุ้มนะ ลูกค้าจริงๆเขาเป็นตัว Entry นะครับ ปกติอาจจะต้องได้เป็นแม็กที่เป็นล้อกระทะนะครับ แต่คันนี้ลูกค้าเขาเปลี่ยนเป็นแม็กอัลลอยมาให้แล้วโตโยต้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ดอกยางใช้งานยาวได้เลยนะโช้คอัพสภาพดีแน่นอนนะครับกระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนี่สวยสมบูรณ์จริงๆนะ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ จะเห็นว่าตัว Vios นะครับในโฉมเนี้ยนะครับ เป็นโฉมที่ขายดีนะ เพราะว่ามิติตัวรถของเขานะครับ ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไป นั่งทั้งข้างหน้าข้างหลังยังนั่งได้สบายอยู่ทำให้มาเดินทางไกลเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้เดินทางไกลได้สบายๆเลยนะครับ ข้างในเขาจะได้เป็นเบาะผ้าและดูความสมบูรณ์นะ เบาะสะอาดมากนะครับ แล้วตัวได้เห็นไหมได้เขาจะไม่มีแบบว่าปริฉีกขาดเลยนะครับ ส่วนโครงสร้างรถนะอ่าดูกันหน่อย จริงๆอ่ะผมไม่ค่อยอยากดึงซีลหรอกเพราะว่ามันจะทำให้ตัวยางอ่ะมันหลวมนะครับ แต่เนี้ยต้องดูเพราะว่าบางคนลูกค้าอยู่ไกลไง มาดูรถไม่ได้นะครับ แต่อยากเช็คโครงสร้างต้องดูกันนี่เห็นไหม โอ้โห คือรถทุกคันนะลูกค้าสามารถพาช่างมาตรวจได้นะ แล้วก็ผมนะครับจะมีตรวจรถจากสถาบันกลางอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่น One Two Inspection นะ บริษัทจาก One Two Car นะครับ หรือว่าจะเป็น Go Inspection จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตรวจให้ได้เลยนะครับ ตรวจฟรีนะ ไม่เข้าข้างเต็นท์แน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้ารถมีปัญหาเนี่ยนะครับ บริษัทตรวจรถเนี่ยจะมีปัญหาไปด้วยนะครับ นี่สติกเกอร์นะครับอยู่ครบถ้วนหมดเลยนะ ตัวน็อตจะเห็นเลยว่าเนี่ยไม่มีพวกร่องรอยการที่แบบว่าเอาประแจมาไขนะ โอ้โห สวยมากนะครับ คันนี้นะ เดี๋ยวให้ดูก่อน คือเบาะตอนนี้มันปรับลงมา ปรับลงมาถอยหลังมาสุดแล้วนะ แต่จะให้ดูว่าความกว้างเขาเป็นยังไง เห็นไหม ก็คือผมมองมองว่ามันก็ยังกว้างอยู่อ่ะ คือมันยังนั่งได้นะครับ คนนั่งหลังเนี่ย เป็นคนตัวใหญ่ยังนั่งได้อยู่นะ โครงสร้างสวยๆแล้วแหละนะครับ อ่ะ คันนี้นะครับเสาอากาศนะครับ แต่ยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะ แต่ว่าไปแต่งเพิ่มเป็นครีบฉลามก็ไม่ได้แพงมากนะ ส่วนด้านท้ายนะครับ จะเห็นเลยว่านี่ดีไซน์สวยงามนะครับ ไฟ guiding เป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะครับ แล้วก็ดีไซน์เขาสวยนะ ข้างล่างมีไฟเอ่อมีเขาเรียกว่าทับทิมแดงมาให้นะครับ คันนี้มีเซ็นเซอร์หลังมาให้สองจุดนะครับ เป็นเซ็นเซอร์เตือนถอยเนาะ แล้วก็มีกล้องมองมาให้แล้วนะครับ นี่ ติดตั้งมาให้แล้วครบถ้วน คือคันนี้ค่อนข้างคุ้มนะ ไมล์น้อยด้วยนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเจ้าของเดิมเขาแบบว่าไปติดตั้งอุปกรณ์เสริมมาให้แบบครบถ้วนแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างในตรงข้างหลังหน่อยดีกว่าเนาะว่าแบบว่ามันเก็บของได้เยอะไหมนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ อ่า มาดูด้วยกัน เห็นไหมกว้างมากนะครับ กว้างมาก ในส่วนของยางอะไหล่มีให้ครบถ้วนนะครับ แต่ยางอะไหล่เนี่ยจะเป็นล็อกกระทะนะ แล้วก็มีแม่แรงนะครับ ส่วนตัวซีลตัวถังนะครับ จะเห็นเลยว่าเนี่ยเห็นไหมท้ายเดิมๆหมดนะครับ รถทุกคันน่ะเราตรวจสภาพมาให้หมดแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมตัวน็อตฝากระโปรงหลังนะครับ จะเห็นเลยว่าสวยสมบูรณ์แบบจิบๆเลยนะครับ ไม่มีรอยแบบว่าเอาประแจมาไขนะ เม็ดอาร์คนี่อยู่กันแบบครบถ้วนนะ เห็นไหมตัวโครงสร้างตัวถังนะครับ จะเห็นว่าเม็ดอาร์คนี่อยู่ครบถ้วนหมดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของคนขับกันหน่อยดีกว่าเนาะ เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเวลาเป็นคนขับก็อยากดูว่าเวลาเข้ามานั่งแล้ว feeling เป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวคันนี้สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ อ่าในส่วนของเห็นไหมหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ เซ็นเซอร์นะครับ ติดปกติทุกอย่างนะครับ มาดูกันหน่อยนะ ตัวเดี๋ยวเปิดไฟหน่อยดีกว่า จะได้เห็นชัดๆนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลชัดเจนนะครับ คันนี้วิ่งมา หกหมื่นแปดพัน โลนะครับ นี่ ส่วนผมมองว่าตัววิทยุเนี่ย ของเดิมๆของโตโยต้าเขาใช้ทนทานมากเลยนะ คือถ้าเราไม่ไปทำอะไรมันมันไม่แตกไม่หักไม่ชำรุดเสียหายนะ แล้วมันสามารถเปลี่ยนเป็นจอพวกจอ Android ได้นะ เพราะว่าขนาดช่องมันก็ยังเป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ เปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนเป็นจอ Android ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวลำโพงของรถเนี่ยนะครับ เสียงค่อนข้างดีนะสำหรับรถเล็กนะครับ ที่เป็นตัวเริ่มต้นอ่ะ ผมมองว่าคันนี้มัน ค่อนข้างคุ้มอ่ะในราคาที่เราจ่ายไปแต่ละเดือนเอาอย่างให้ดูตรงนี้นะ เดี๋ยวผมให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ ตัวเนี้ย ถ้านะครับ ถ้าลูกค้านะ ฟรีดาวน์นะครับเนี่ยผ่อนเริ่มต้นมันไม่ถึงไม่ถึง หกพันหนึ่งร้อย อ่ะ มัน หกพัน นิดๆอ่ะ แต่ผมตีว่า หกพันหนึ่งร้อย แล้วกันเผื่อไว้เนาะ แล้วก็นะครับ ทุกบาทที่จ่ายไปอ่ะ คือรถมันคุ้มมาก กันแดดกันฝนได้เดินทางใกล้ไกลทำงานได้ มันแบบคุ้มมากแล้ว แล้วออปชั่นที่เขาให้มานะ ผมมองเลยว่าคันนี้ทนทานทุกอย่างนะที่เขาให้มานะครับ แอร์เป็นแบบมือหมุนก็จริงนะ แต่ว่าปรับปรับแต่งสวยงามนะครับ มีไฟเรืองแสงให้สวยอย่างนี้เลยนะครับผม เกียร์เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ ขับขี่สะดวกสบายเลยนะ นี่ดูระบบไฟหน่อยดีกว่า อ่า ติดทุกอย่างปกตินะครับ อ่า มีที่กันแดดนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีกระจกมาให้นะ ไปเปลี่ยนได้นะ อันนี้ไปซื้อเป็นพวกของแต่งเปลี่ยนได้นะครับ นี่ ประมาณนี้นะข้างในพวงมาลัยก็จะเป็นแบบว่า ไม่ได้มีปุ่มอะไรมากมายนะ แต่เป็นสามก้านทรงสปอร์ตนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยหุ้มหนังมาให้สวยนะ ก็จริงๆ ถ้าเกิดว่าอยากจะตกแต่งเพิ่มเติมก็สามารถไปซื้อที่หุ้มพวงมาลัยมาใส่เพิ่มได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นผมขับผมจะไม่ซื้อมาใส่หรอก เพราะว่าผมชอบผิวสัมผัสของตัวหนังที่เขาหุ้มมาให้ มันกำลังพอดีอะ นุ่มมือกำลังพอดีไม่นุ่มเกินไป แล้วก็ถ้าไปเปลี่ยนตัวอันอื่นครอบมาบางทีมันจะชอบเป็นรอยคราบนะ ไม่ค่อยชอบนะครับ แต่ก็แล้วแต่ลูกค้านะ อ่า จัดให้ได้นะครับ จัดให้ได้นะนี่เห็นไหม แล้วสภาพเบาะนี่คือสภาพค่อนข้างดีนะ ข้างในเนี่ยมีแค่รอยฝุ่นนะนิดหน่อย เพราะรถคันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะ เดี๋ยวปรับสภาพเสร็จอะบอกเลยว่าสวยมากนะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องหน่อยดีกว่านะครับ ว่าสวยสมบูรณ์แค่ไหนนะครับ มาต่อที่บริเวณห้องเครื่องเลยนะครับพาไปเริ่มกันที่ฝากระโปรงก่อนนะ ตัวเม็ดสปอตนะครับ เม็ดอาร์คเนี่ย กล้องไม่โฟกัสสักครู่นะครับ นี่เห็นไหม เม็ดสปอตเม็ดอาร์คนะครับ จะอยู่กันครบถ้วนเลยสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ ตัวซีลนะครับ จะเป็นสีเดียวกับฝากระโปรงแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมตัวหัวน็อตนะครับ ใสๆไม่มีรอยประแจมาไขอะไรนะครับ ตัว body ของรถนะครับ จะเห็นเลยว่าพวกคานพวกโครงสร้างรถนะครับ เม็ดสปอตรอยเชื่อมโลหะต่างๆนะครับ สวยสมบูรณ์นะ ถ้าใครดู ผมรีวิวรถเป็นประจำนะครับ จะจำได้เลยว่าแต่ละคันเนี่ยมันสภาพข้างในเป็นยังไงนะ ถ้ามีคันใดคันหนึ่งมันต่างไปอ่ะ ลูกค้าดูออกแน่นอนนะ นี่ แล้วห้องเครื่องเห็นไหม สะอาดนะ นี่รถยังเข้าใหม่นะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเลย เห็นไหมครับ มีแค่คราบฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะ โอ้โหสวยจริงนะครับ ถ้าเรามองไปลึกๆเนี่ยตามพวกสายไฟหรือว่าข้อต่อต่างๆมันจะเห็นพวกรอยแต้ม คิว ซี ของโรงงานด้วยนะเห็นไหม อ่าสวยสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ มาทดลองขับได้ฟรีนะครับยินดีบริการยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะอยากให้มาลองจับมาลองขับดูก่อน สีสวยเล่นเงานะครับผมคิดว่าสีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราดูแลดีๆอ่ะมันสวยนะมันสวยมากเลยนะครับผมเดี๋ยวพอมารับรถวางโบแดงข้างบนฝากระโปรงบอกเลยว่าสวยมากนะครับ คันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ รถปี สองพันยี่สิบ นะครับตัว หนึ่งจุดห้า Entry นะ Vios วิ่งมาแค่ หกหมื่นแปดพัน โลกับราคาตั้งขายเบาๆนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน นะครับเห็นไปแล้วในตารางเมื่อกี้ใช่ไหมผ่อน หกพัน ตีว่า หกพันหนึ่ง แล้วกันนะครับ รถสวยแบบนี้นะครับผมราคานี้มีไม่เยอะนะแล้วก็มาไม่บ่อยนะครับสนใจคันนี้ ศูนย์ เก้า สี่ แปด แปด ห้า ศูนย์ ห้า สอง หก เบอร์นี้ลูกค้า add ได้เลยนะครับหรือว่าจะสามารถโทรหาผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้ายังไม่หลับผมรับสายแน่นอนก่อนจากกันไปวันนี้นะครับฝากกดติดตามมาไว้นะครับวันพรุ่งนี้ผมจะเอาคันไหนมานำเสนออีกจะได้ไม่พลาดกันนะครับสำหรับวันนี้ดูมาจนจบขอบพระคุณและฝากคันนี้ไปด้วยนะครับสวัสดีครับ